นะครับถ่ายวิดีโอด้วยนี่นี่ทางนี้นะ
อวยอวย
ระหว่าง
อวยอวยครับอวย
ระหว่างนี้นะครับชื่อพี่ร่วมนะครับยกไปก่อนยกไปก่อนระวังข้างหลังนะครับระวังข้างหลังระวังข้างหลังอ่า อ่าเดี๋ยวหงายไว้ก่อนหงายไว้ก่อน อ่าหงายไว้ครับอันนี้รายชื่อของทุกท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆผมจะยัดอ่าพี่ออกก่อนอ่า นะครับอันนี้รายชื่อของทุกท่านนะครับผมจะบรรจุใต้ฐานองค์พระแล้วนะครับอนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับ อ้าวสาธุครับ
พานบัวค่ะพานบัวพานบัวขึ้นก่อนค่ะพานบัวค่ะพานบัวขึ้นวางวางข้างหน้าเลยค่ะ
อีกหนึ่งองค์มาเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิม
ไปสิเทพมา
อ่าทำเหมือนเดิมครับอีกหนึ่งองค์ มาตรงนี้เลยครับผม หลวงพ่อท่าน